อันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ ดักแด้ครับ นี่ครับดักแด้เพิ่นขายถุงละ30 บาทเนาะ นี่ครับ30 บาทอันนี้ก็น่าจะเป็นหนังเนาะเป็นหนัง งัวครับถุงละ30ถุงละ6ถุงละ50 บาทก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็มีหลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็เทใส่อันนี้ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในตลาดครับ นี่ครับเห็ดอ่อนๆงามๆครับเพิ่นก็มีมาขายครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ด
อ่อนๆได้จ้า
เห็ดโลเท่าไหร่ก็ครับ
150จ้าเห็ดอ่อนๆใหม่ๆได้จ้า
นี่ครับ โลละ150เพิ่นว่าครับก็เห็ดก็ ราคาเริ่มถูกลงมาแล้วครับจาก300ครับ จาก300ก็เหลืออยู่2เหลืออยู่150ครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศในการซื้อการขายเพิ่นครับ นี่ครับลูกค้าเพิ่นก็มาต่อคิวกันปลาขายดีดีครับพี่น้อง ปลาขายดีดีเพิ่นว่าปลา ผอที่บอก นี่ครับ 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 ขายดีจนขายบ่ทันครับพี่น้อง <laughs> พ่อค้าขายดีจนขายบ่ทันครับ นี่ครับ นี่ครับลูกค้าเพิ่นก็ต่อคิวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็มาอีกเกมหนึงครับ นี่ครับลูกค้าเพิ่นยืนอยู่นี่ก็คือเพิ่นถาเอาปลาครับพี่น้อง นี่ครับ
โลพี่
โลเท่าไหร่ครับเพิ่นขายโลเท่าไหร่
โล25ครับพี่
โล25
ครับ
โล25 บาท เป็นจังไดมันแซ่บสิบ่ปลาอันนี้
แซ่บอยู่ครับไปปิ้งไปยังได้เบิดทุกอย่างครับ
โอ้ปิ้งวิ่งได้ต้มได้
ครับ
แกงได้
แกงได้ครับแกงเส้นเป็นสมแกงแซ่บเดี๋ยว
โอ้เขาเอิ้นปลาจังกว่าซะแท้นี่
ปลาผอครับพี่
ปลาผอ นี่ครับผมก็ถามเป็นความรู้เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ปลาคือกันครับพี่น้อง
2 โลพี่
นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ขายดีดีครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับบรรยากาศในตลาดครับในตลาด บ้านกุดสมบูรณ์ครับบ้านกุดสมบูรณ์อำเภอศรีเมืองใหม่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศครับก็คนก็ค่อนข้างที่จะหลายครับพี่น้อง นี่ครับคนก็ค่อนข้างที่จะหลายครับเพิ่นมา จับจ่ายใส่ซอยสื่อสิ่งสื่อของครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศในตลาดครับ ก็จะหุ่มบักนัด นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งเขาเจ้าหุ่มบักนัดครับบักนัดงามๆครับ นี่ครับคนก็เขามาเบิ่งเขามาชมครับเขามาเลือกเอาหลายครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ หน่วยละ10 บาท นี่ครับ บักนัดหน่วยละ10 บาท หน่วยละ10 บาท หน่วยละ10 บาทก็มี
10 บาท 10 บาทก็มีจ้า
อันนี้สามลูก 20
สามลูก 20ก็มี นี่ครับก็สำหรับปลาครับปลาก็ยังขายดีคือเก่าครับนี่ครับ นี่ครับปลางามๆครับปลางามๆเพิ่นก็พากันมาเลือกเอาครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปลางามครับเนาะโลเท่าไดนี่ โล40 บาท นี่ครับ ปลาโลละ40 บาทเป็นมาครับ นี่ครับปลาถูกๆครับ นี่ครับเพิ่นกับแพไว้แนวนี่ก็มีครับแพ สำหรับผู้ที่บ่อยากคั่วครับนี่เพิ่นแพเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยครับ นี่ครับปลาโลละ40 บาทครับ โลละ40 บาทคนก็สนใจอีหลีครับ นี่ครับก็มีคนในผักครับในผัก เป็นพวกในผัก ผักหอมครับเป็นในผักหอมเป็นในข้าวโพดครับ ในบักแตงมีวัตถุอย่างครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอดฤดูฝนปลาก็หลายเนาะ
ค่ะถุงกองละ60 บาท
กองละ60 บาท
ค่ะ
นี่ครับกองละ60 บาท ปลาเขาเอื้อนปลาจังนอนแนวนี้เนาะปลาโจก
ปลามูน
ปลาโจกปลามูน
จ้า
กองละ60 บาทเนาะ
ค่ะ
นี่ครับกองละ60 บาทครับ
ไทย
ถ่ายวิดีโอครับ นี่ครับปลาครับ ปลาไหลนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ฮอดฤดูกาลเนาะฝนตกลงมาปูปลาก็หลายครับ นี่ปลาส่วนมากก็สิ เป็นปลาแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงเนาะ นี่ครับ
แล้วแม่เอาเกล็ดเอาขี้ออกแล้วมันจังบ่เป็ดมันจังเฮ็ดง่าย
ปลาแน่นอน
ได้
โอ้อันนี้เอาขี้ออกแล้ว
แม่น
จักบาทแนวนี่ครับ
40จ้า
40 บาทเพิ่นว่า
ต้องกันเสร็จ
40 บาท
เอาไปเอือบคั่วอะไร
นี่ครับเพิ่นคนคั่วไปเรียบร้อยครับก็เอาไปเฮ็ดกินได้เลยครับ นี่ครับคาเพิ่นครับ นี่ครับคาก็มีมาขายแนวนี้ครับ เป็นคาเป็นสมผักครับ นี่ครับเป็นพวกผักครับ ผักหอมครับ อันนี้หอมเพิ่นก็ห่อแบบนี้เลยครับ อันนี้มันหอมอีหยังคือใส่แนวนี้ครับ เพิ่นใส่ใบตองอย่างดีเลยครับ นี่ครับก็สำหรับฟังนี่ก็เป็นสมผักครับสมผักกระสอบใหญ่ๆครับ กระสอบจักบาท10 บาทเนาะ
สอบ10 บาท10 บาทสองสอบ20 บาทมาผมเพิ่งเสียน
ใช่ครับ นี่ครับสมผักเสียนงามๆครับสมผักเสียนงามๆคั่นใหม่ๆสดๆเพิ่นว่า นี่ครับกระสอบบักใหญ่เลยครับ
ขายมันเป็นกระสอบกระสอบด้วย
ครับ กระสอบบักย่างใหญ่เลยครับ
สามถุง25สามถุง25
สามถุง25
แม่น
ขายสามถุง25ครับ บ่ถือถุงละ10 บาทซ้ำครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ซื้อดีครับในตลาดนี่ครับ เพิ่นก็ซื้อส้มผักเสี้ยนครับ เป็นส้มผักเสี้ยน เป็นพวกผักก็ได้ขายครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มีคนมาซื้อมาหยังดีครับ นี่ครับ ก็ฮอดยามฟ้ายามฝนตกลงมาครับ ก็ประเภทในผักเนาะ ในผักก็มีขายครับ เพิ่นก็
มันออกดีบ่เนาะ
เพิ่นก็มาซื้อดีครับพี่น้อง ก็มีขายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็มีคนสนใจครับ นี่ครับ เห็ดอ่อนๆงามๆครับ เพิ่นก็มีมาขายครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ด
อ่อนๆนะจ้า
เห็ดโลเท่าไหร่ก็ครับ
150 จ้า เห็ดอ่อนๆใหม่ๆนะจ้า
นี่ครับ โลละ 150 เพิ่นว่าครับ ก็เห็ดก็ราคาเริ่มถูกลงมาแล้วครับ จาก 300 ครับ จาก 300 ก็เหลืออยู่ 150 ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดอ่อนๆงามๆครับ
เห็ดจ้า
เห็ดนี่ไปเก็บมาแต่ไสหนอ
ทางโขงเจียมจ้า
โขงเจียม เห็ดเพิ่นหามาแต่โขงเจียมครับ เป็นเห็ดอำเภอโขงเจียมครับ นี่ครับ
เห็ดใหม่ๆ
คือเป็นบรรยากาศในตลาดนัดบ้านกุดสมบูรณ์ครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
มาจ้า มาจ้า เห็ดใหม่ๆ อ่อน
นี่ครับ ก็สำหรับขนมเพิ่นครับ ขนมก็ได้ขายดีครับ ในตลาดนัดครับ ในตลาดนัดกุดสมบูรณ์ครับ บ้านกุดสมบูรณ์ อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ นี่คือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวปลูกบ่คือแนวนี่
กอเพชรน้ำผึ้ง
นี่ครับ ดอกกระเจียวงามๆครับ เป็นดอกกระเจียว ดอกกระเจียวปลูกครับ แต่ว่าบ่เป็นดอกกระเจียวธรรมชาติครับ นี่ครับ เพิ่นปลูก เพิ่นเอามาขายครับ ก็งามอีหลีครับ นี่ครับ เป็นดอกกระเจียวงามๆแนวนี้ครับ นี่ครับ เป็นดอกกระเจียวแดงครับ นี่ครับ ผมก็จะพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ พาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆในตลาดครับ ในตลาด นี่ครับ เพิ่นก็จะมีพวกปลาทูครับ ปลาทูปลาหยังก็มีมาขายครับ นี่ครับ เพิ่นก็พอได้ขายครับ ก็มีคนมาซื้อกันอยู่คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มีทั้งพวกเป็นอาหารสดครับ เป็นอาหารสด เป็นพวกเนื้อครับ เป็นเนื้อไก่ครับ เนื้อไก่ ปีกไก่ครับ นี่ครับ เป็นพวกฮอทดอก พวกหยังมีครับพี่น้อง นี่ครับ คือเป็นบรรยากาศในตลาดครับ นี่ครับ ก็สำหรับฝั่งนี้ก็มีพวกของหวานครับ เป็นของหวาน เพิ่นก็เฮ็ดของหวานเป็นชุดเป็นชุดแนวนี้ครับ เพิ่นก็เฮ็ดมาขายในตลาดครับ นี่ครับ คือเป็นบรรยากาศครับ ของหวานขายจังไดครับ ของหวาน
ถุงละ 10 บาท
ถุงละ 10 บาทครับ นี่ครับ ถุงละ 10 บาท
จ้า
ถุงละ 10 บาท บักนาวครับ บักนาว บักนาวจักบาท นี่ครับ บักนาวเพิ่นก็มีมาขายครับ เพิ่นก็มีพวกขนมพวกหยังขายไปครับ นี่ครับ บักถั่วครับ เป็นบักถั่ว บักแตง บักแตง บักถั่วเนาะ บักแตงอีหยังเนาะ บักแตงขาว แตงขาว นี่ครับ แตงขาว แตงพันธุ์ขาว นี่ครับ เพิ่นก็จะมีบักบวบ บักบวบเพิ่นก็มีครับ พริก เป็นบักบวบ เป็นพริกครับ นี่ครับ บักถั่วเพิ่นก็มีครับ บักถั่วก็เริ่มมีแล้วเนาะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนครับ อาทิตย์ก่อนผมมาบักถั่วบ่ค่อยมีครับพี่น้อง นี่ครับ คือเป็นบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศในตลาดครับ นี่ครับ เพิ่นก็มียาสูบยาหยังมาขายครับ เป็นพวกยาสูบ นี่ครับ เพิ่นก็มีทอดครับ เป็นพวกทอดไอ้แมงไม้ครับ เป็นแมงกิลอ เขาเอิ้นแมงหยังก่อซะแท้นี่
สะดิ้งจ้า
แมงสะดิ้ง แมงสะดิ้ง อันนี้เขาเอิ้นแมงหยังนี่
จิ้งหรีดดำ
แมงจิ้งหรีดดำครับ นี่ครับ เป็นพวก อันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ ดักแด้ครับ นี่ครับ ดักแด้เพิ่นขายถุงละ 30 บาทเนาะ นี่ครับ 30 บาท อันนี้ก็น่าจะเป็นหนังเนาะ เป็นหนัง เป็นหนังงัวครับ ถุงละ 30 ถุงละ 6 ถุงละ 50 บาทก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็มีหลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็เทใส่อันนี้ นี่ครับ คือเป็นบรรยากาศในตลาดครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกข้าวผัดครับ เป็นข้าวผัด ข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง หมูหยังก็มีครับพี่น้อง นี่ หมากนัด หมากนัดขายยังไงครับ หมากนัด
หน่วยละ 20 บาท
หน่วยละ 20 บาท นี่ครับ
บ่หวานก็บ่นั่น
บักนัดเพิ่นขายหน่วยละ 20 บาทครับ อันนี้เป็นปลาเนาะ อันนี้ปลา ปลา 50 บาทครับ เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือกันหมด
แม่น
นี่ครับ หน่วยละ 20 บาทเพิ่นว่า นี่ครับ ปลา ปลาหยังนี่ ปลากดบ่ ปลากด ปลากดขายจักบาท ปลากดเพิ่นขาย 50 บาท อันนี้จักบาทครับ
30
อันนี้ 30
บ้านเฮา
กบ กบจักบาทกบ
50 บาท
กบ 50 บาท
บ้านกบบ้าน
นี่ครับ อันนี้อีหยังนอนนี่ โอ้ เป็นเป็นเนื้องัว
กบนา ต้มควายน้อย ต้มควายน้อย
ต้มควายน้อยเพิ่นว่า
เออ แซ่บหลาย นี่ แซ่บใบโมงใบธิดา
นี่ครับ ต้มควายน้อย
เออ ฝรั่งว่า โอ้ย แซ่บหลายฝรั่งว่า
<laughs> จักบาทละต้มควายน้อย
ต้มควายน้อย ต้มละ 50
ต้มละ 50 ครับ ต้มละ 50
ม่วนเขาขาแม่มันฮ้องว่าแม่
เออ อันนี้
มันคือลูกเขาก็ขา
อันนี้นกทาบ่
อันนี้นกขุมอืด
นกขุมอืด
เออ นกกระทามันสิหายากปานนั้นบ่ นกขุมอืดมันหายาก
นกขุมอืด
แล้วมันต่อบังเดียวบ่ได้เด้
อันนี้ปลาสูตร
ปลาสูตรนี่คันบ่ใส่ม่วงกับแกงเดือมันก็บ่ได้เด้
เออนี่ครับปลาสูตร
มันปลาซิว
ปลาสูตรตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับผู้ใดมักลาบมักก้อยเนาะปลาสูตรนี่ก้อยแซ่บขนาดเลย
มาได้แต่ละว่ามันสิซื้อบ่แม่นตัวเรามาถ่ายคลิป เอ้ย นั่นก็เลยขึ้นเดือน6,000เท่าได้ได้แล้ว
นี่ครับก็สำหรับฟังนี่เพิ่นก็มีบักเขือมาขายครับเพิ่นก็ใส่ เข่งใส่เป็นเข่งเป็นเข่งมาเลย บักเขือขายถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละ20 บาท นี่ครับ บักเขือหน่วยหน่อยๆงามๆนี่ครับ บักเขือหน่วยหน่อยๆงามๆครับ ถุงละ20 บาทครับพอซื้อกินอยู่ครับพี่น้องนี่ครับไข่เพิ่นก็มีมาขายก็ เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงครับถุงละ100 120 140นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับ สำหรับฟังนี่ก็เป็นเห็ดครับ เห็ดขายยังไงครับเห็ด เห็ดถุงละ20ถุงละ20อันนี้ถุงเจ้าบาทนี่ ตัวนี้30ตัวนี้20นี่ครับเพิ่นก็ขายถูกๆ อันนี้เครื่องโล เครื่องโล30แสดงว่าโลละ60 บาทเนาะ โลละ60 บาท โลละ60 บาท <laughs> เออ นี่ครับ จะได้ปลูกเองบ่ครับหรือจังได นี่ครับเพิ่นปลูกเองปลูกเองมาขายเองเนาะ ปลูกเองขายเองครับปลูกเองขายเองก็ได้กำไรก็บ่ต้องอันนั้นเนาะ แนวกำไรต้นทุนก็ของเจ้าของเอง นี่ครับ
ซอยแน่จักโลนี่ซอยกันนี่มา เครื่องก็เลยเป็นหยัง
เดี๋ยวยางลบมาซะก่อน อยากได้อยู่
ลบมาลบมา
ลบอยู่ลบอยู่คันหามันเบิดแล้วก็แล้วถ้าบ่เบิดก็สิพ้อกันอยู่ดอกสิลบมาอยู่
ลบมา
โอ้ยก็สร้างหัวโดแล้ว
นี่ครับ ปลาเพิ่นก็คือเก่าครับพี่น้องนี่ครับ ปลาน้อยๆเนี่ยเพิ่นก็ใส่ กะละมังใส่ถังมาเต็มเลยครับนี่ครับมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับ ปลาตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดราคาถูกๆครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศในตลาดครับมายามใด ก็อาหารพวกประเภทปลาครับ ประเภทปลาก็ยังมีคนซื้อคือเก่าครับก็ยังมีคนนิยมซื้อไปอยู่ไปกินครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิงโซนครับโซนขายต้นไม้ครับ นี่ครับโซนขายต้นไม้ครับเป็นพวกต้นสักต้นยางครับต้นยูคาครับต้นยูง มีเบิดกูสิ่งผู้อย่างครับมีหดผักหอมครับ นี่ครับ ก็สำหรับโซนนี้ก็คนก็ มาเบิงมาชมดีครับพี่น้องคนก็ซื้อ ไปปลูกครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฟ้าฝนในตกลงมาครับเพิ่นก็ซื้อไปปลูกครับไปปลูกไปฝังพอได้อยู่ได้กินครับ พอได้อยู่ได้กิน ยูคาขายจังได๋ครับมัน
ต้นละ2 บาท
ต้นละ2 บาทเพิ่นขายต้นละ2 บาทเด้อครับพี่น้องตกยูคา
บักท่านไรเม็ดโอ้ยบัก
บักท่านนมสด นี่ครับสายพันธุ์ของบักท่านนมสดเพิ่นว่าครับ นี่ครับต้นทุเรียนครับต้นทุเรียนก็มีขายด้วยครับพี่น้องทุเรียนงามๆครับ นี่ครับผมพาชมบรรยากาศในการ ซื้อต้นไม้ขายต้นไม้ครับนี่ครับบางคนเพิ่นก็ซื้อ นี่ครับมีหอดต้นดอกมะลิครับ นี่ครับต้นดอกมะลิเพิ่นก็มีมาขายครับเป็นพวก ในผักในหยังก็มีมาขายครับ นี่ครับบักม่วงแผ่นครับบักม่วงแผ่น50 บาท100 บาทครับ
เอาเบิ่งเอาตัวนี้เอาตัวหน่อยกูโม
โอ้คือจะตัวหน่อยก็มู
โลจักบาทกว่าครับนี่
130
130 130
ยังไงจมจังแซ่บ
ปลาจังกว่าปลา
กินบ่เบิดติ
ปลา
ตู
ปลานั่งตู ปลานั่งตู
โอ้โหพอดีพอดี
นี่ครับ นี่ครับปลา ตัวกำลังพอดีครับตัวกำลังพอดีตัวละโลตัวละโลตัวละโลหรือตัวโลกว่านี่เนาะประมาณนี้ครับนี่กำลัง
โลพอแล้วทั้งตัว
ตัวนี้ได้2 โลบ่ประมาณเนาะนี่ตัวนี้ประมาณ2 โลพุ่นนะ นี่ครับ ก็สำหรับขนมเพิ่นก็ได้ขายอยู่เด้อครับพี่น้องก็มีคนมาซื้ออยู่ครับ นี่ครับเป็นพวกขนม เป็นของคบเคี้ยวของกินเล่นครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ขายก็มีคนมาซื้อนำเพิ่นอยู่ครับ โอ้ครับ มาโซนนี่ครับมาโซนนี่พามาเบิ่งครับคนมาซื้อปลาครับ คนมาซื้อปลา ประเภทปลาครับประเภทปลานี่ก็ ประเภทปลาในช่วงนี้ก็ขายดีครับพี่น้องนี่ครับ นะครับน่าจะเป็นปลากดครับ โอ้ย มันเป็นปลาอีหยังนั่นนี่ฮะ ฮะ ปลากดบ่ฮะแม่นปลากดบ่ ปลากด
หยังนอเพิ่นว่า
อันพ่อค้า ปลาอีหยังนี่ปลาอีหยังนี่
ปลาขอครับ
ปลาขอ ปลาขอ โอ้ประเภทปลานี่ปลาขอปลากดปลากระแยงมันคล้ายๆกัน <laughs> นี่ครับ นี่ครับสำหรับผู้ใดบ่ฮู้ปลาก็บ่ฮู้ปลาก็ถามครับเพราะว่าผมบ่ฮู้ปลาครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อคิวกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมจะพาเบิ่งครับนี่ครับเพิ่นยืนอยู่นี่ครับ เพิ่นยืนอยู่นี่เพิ่นมาหาซื้อปลาครับต่อคิวกันครับปลานี่ขายดีดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศในการซื้อการขายเพิ่นครับ นี่ครับลูกค้าเพิ่นก็มาต่อคิวกันปลาขายดีดีครับพี่น้อง ปลาขายดีดีเพิ่นว่าปลา เพิ่นว่าปลาผอที่บ่ นี่ครับ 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 ขายดีจนขายบ่ทันครับพี่น้อง <laughs> พ่อค้าขายดีจนขายบ่ทันครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกค้าเพิ่นก็ต่อคิวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็เอามาอีกละเข่งหนึ่งครับ นี่ครับ ลูกค้าเพิ่นยืนอยู่นี่ก็คือเพิ่นถ่าเอาปลาครับพี่น้อง นี่ครับ
โลพี่
โลเท่าไหร่ครับ เพิ่นขายโลเท่าไหร่
โล 25 ครับพี่
โล 25
ครับ
โล 25 บาท เป็นจังไดมันแซ่บสิบ่ปลาอันนี้
แซ่บอยู่ครับ ไปปิ้งไปหยังได้เบิดทุกอย่างครับ
โอ้ ปิ้งได้ ต้มได้
ครับ
แกงได้
แกงได้ครับ แกงใส่น้ำส้มแห้งแซ่บเดี๋ยว
โอ้ เขาเอิ้นปลาหยังกว่าซะแท้นี่
ปลาผอครับพี่
ปลาผอ นี่ครับ ผมก็ถามเป็นความรู้ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ปลาคือกันครับพี่น้อง
2 โลพี่
นี่ครับ นี่ครับ อ้าว เพิ่นก็ขายดีดีครับพี่น้อง นี่ครับ ไผกระจกเงิน นี่ครับ นี่ครับ เออ นี่ครับ โลละ 25 เพิ่นว่า
เปื้อนมือผมมันน่ะ 2 โลทอน 50 ก่อนนะครับ
เบิ่งให้จับเบิ่งคักๆ ก่อนนะ มันเป็นจังได โอ้
เอา 2 กิโล
นี่ครับ โลละ 25 บาท เพิ่นว่าโลละ 25 บาท ปลาราคาถูกครับ ไผก็อยากได้พอไปครับ นี่ครับ
เบิดแล้วครับแม่
เบิดแล้วอะ <laughs> โอ้ย ผู้อยากได้ นี่ครับ ผู้อยากได้ก็บ่ได้ก็จะมีครับพี่น้อง พี่ละคน ผู้ละคนเพิ่นว่าสิฮอดคิวข่อยบ่น้อว่าซั่น นี่ครับ
ฮอดอยู่ดอกจ้ะ ฮอด
นี่ครับ บ่น่าจะ
เอาเมื่อกี้นี่ พ่อแม่เมื่อกี้นี่ครับ 2 โลครับ ให้เราบอก
เออ
2 โลครับตัวนี้
2 โล นี่ครับ ก็สำหรับปลากับคนก็นิยมอยู่ดีครับพี่น้อง นี่ครับ ขายดีจนบ่มีจะขายครับพี่น้อง ขายดีจนบ่มีจะขาย บางคนก็บ่ได้หรอกครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ว่าอยากได้ครับ อยากได้ แต่ว่าเบิ่งแล้วครับ บ่น่าจะได้ครับพี่น้อง บ่น่าจะได้ นี่ครับ ก็สำหรับแนวกินก็มีหลายอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็มีพวกบักไอ้เขือส้มครับ บักเขือส้ม บักนาวครับ บักนาว บักเขือครับ นี่ครับ เป็นบักเขือหน่วยน้อยๆ งามๆ ครับ บักแตงครับ บักแตงเพิ่นก็มีมาขายครับ เพิ่นขายเป็นถุงเป็นถุงแนวนี้ครับ นี่ครับ ของอยู่ของกินครับ ของอยู่ของกิน ฤดูนี้ก็มีหลายครับพี่น้อง มีหลาย นี่ครับ มีหลากหลาย มีเลือกครับ นี่ครับ ก็มีแต่ นี่ครับ บักบวบก็หน่วยงามๆ แนวนี้ครับ นี่ครับก็สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งผลไม้ครับ ผลไม้ก็ขายดีครับ นี่ครับ ผลไม้ก็รู้สึกว่าจะขายดีครับ นี่ครับ ผลไม้งามๆครับ นี่ผลไม้งามๆใหม่ๆสดๆครับพี่น้อง <laughs> หมากไฟครับหมากไฟก็มีครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นลาบขมต้มแซ่บครับต้มแซ่บๆครับ เป็นลาบขมๆต้มแซ่บๆผู้ใดสนใจครับสนใจก็มาเบิ่งมาหาครับ มาเบิ่งมาหาเอาครับนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงแนวนี้ครับ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดเป็นถุง ลาบถุงยังไงครับลาบ
60 บาทครับแซ่บจะนอนบ่หลับ
นี่นานครับ นี่ครับ ถุงละ60 บาทเพิ่นว่าครับ
ครับ
ลาบแซ่บๆครับแซ่บแปะตายเพิ่นว่าครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในตลาดครับ ตลาดนัด บ้านกุดสมบูรณ์ครับอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ เป็นตลาดนัดครับ เป็นตลาดนัด ขายพวกอาหารครับ อาหารการอยู่การกินเป็นอาหาร เป็นกุ้งครับกุ้งใหม่ๆสดๆครับ นี่ครับ กุ้งใหม่ๆสดๆบางตัวก็ยังมีชีวิตอยู่ครับพี่น้องขายยังไงครับกุ้งนี่
ถุงละ20
ถุงละ
สามถุง50ค่ะ
ถุงละ20 บาทครับถุงละ20 บาทกระถ้วยละ20 บาทครับ นี่ใหม่ๆสดๆบางตัวก็ยังดิ้นอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเป็นผู้ครับเป็นผู้เป็นสีเสียดเป็นหมากก็ยังมีคือเก่าครับพี่น้องก็ยังมีคือเก่าครับ นี่ครับ ครับบักนัดครับบักนัดกลับมารอบนี้เบิดแล้วครับพี่น้องเบิดแล้วเพิ่นก็ขายดีแล้วครับ นี่ครับก็เหลืออยู่3หน่วยครับ3ลูกครับบักนัด เพิ่นก็ขายแบบถูกๆครับ
หน่วยละ5 บาทค่ะ
เพิ่นขายหน่วยละ5 บาทเนาะอันนี้หน่วยละ5 บาทเนาะ
ค่ะเหลือ3หน่วย
เหลือ3หน่วยสุดท้ายเพิ่นว่า นี่ครับเหลือ3หน่วยสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวผมจะซอยครับ
ค่ะ
3หน่วยสุดท้ายครับซอยแม่ค้าเพิ่นครับผม มารอบแรกก็ยังหลายคนก็ซื้อนำเพิ่นหลายครับ คนซื้อดีครับพี่น้อง นี่ครับ ขายดีได้เนาะ
จ้า
ขายดี
ขายค่ะ
ครับครับครับขอบคุณกันครับ ก็สำหรับร้านนี้ครับก็เป็นร้านขายแมลงครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อพวกแมลงไปกินเบิ่งครับเป็นแมงจีหรีดครับเป็นแมงจีหรีด กะน้องเพิ่นก็ขายถาดละ20 บาทครับ20 บาท3ถาด50เพิ่นว่าครับ ผมก็จะซื้อ2ถาดครับพี่น้อง ก็ สำหรับร้านนี้เพิ่นก็ขายหลายอย่างครับเป็นพวกแมงเป็นพวกแมงเป็นพวกหนอนพวกด้วง นี่ครับก็สำหรับน้องเพิ่นก็เว้าดีครับเว้าดีเพิ่นก็คุยดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเป็นแต่น่าเสียดายครับลงเสียงสดบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงครับข้างๆเพิ่นเปิดเพลงก็อาจจะติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงครับก็น้องเพิ่นก็เว้าจาดีครับพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใส ดีอยู่ครับก็เป็นแต่น่าเสียดายอีหลีครับพี่น้อง มาซอยซื้อประธานนี่
3 อัน 5 โลด เอ้า 3 อัน 50 ขายเมือเลยนี่
สามอัน 50 ติ
กินนี่ซื้อซอยกัน
สามอัน 50 เพิ่นว่า
บ่เบิดเด้นี่
โอ้ สามอัน 50 เจ้าของเฮ็ดเองเนาะ บ่ยากดอกเนาะ
บ่ได้ว่าทุน ยามนี้มา
สามอัน 50 เพิ่นว่า
ยามนี้มา บ่ได้ฮอดทุนเด้พ่อน่ะ
สามอัน 50 ครับ เดี๋ยวเอาสามอัน 50 ก็เอาครับ
เอาสามอัน 5 นี่ แฟนคลับเจ้าหลายๆ เด้ จะกระเด็นกันหลาย
ปลูกหลายบ่ครับ ปลูกเองนี่
ปลูกพอได้กิน
ปลูกพอได้กินเพิ่นว่า
ค่ากับข้าวกับน้ำ
ปลูกพอได้กินได้ว่าบ่ได้ขาย
ขายพร้อม
<laughs> ปลูกพอได้กินได้ว่าบ่ได้ขาย
เหลือขาย
นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกเองขายเองครับ ปลูกเองขายเองก็เอากำไรเอง บ่ต้องแบ่งผู้ใด นี่ครับ
แบ่งแต่เมียกับลูก
เออ <laughs> แบ่งแต่เมียกับลูก นี่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณ